คือช่วงนี้กระแสหม่าล่ามันบูมมากเลยเนาะในเมืองไทยนี่เมืองไทยหรือเมืองจีนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เพชรรู้สึกว่ามันมีหนึ่งร้านที่เพชรอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จัก มันเป็นร้านหม่าล่าที่มาก่อนกาลคือเพชรเคยกินร้านนี้หลายปีมาแล้วตั้งแต่ก่อนที่เขาจะมีกระแสขึ้นมาอีกแล้วก็รู้สึกเป็นร้านที่อร่อยส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ได้อินกับหม่าล่าขนาดนั้นแต่ก็ยังรู้สึกว่าฉันชอบร้านเนี้ย
เส้นอร่อยมากแบบไม่เห็นเลย
เส้นมันเป็นแบบมันเหมือนเส้นมันเทศใหญ่อะบางร้านมันจะเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งอันนี้รู้สึกโอ้โหหนึบอร่อยมาก
กัดเป็นหนึบ
มันคือรสชาติข้าวผัดในวัยเด็กเหมือนที่อายบอกจริงๆกินง่ายๆนะคะ อันเดียวไม่พอแน่เลยอะอร่อยอะ
เออเราว่าอร่อยนะสั่งมาใหม่ค่ะ
อร่อยโว้ย ดมไม่ดมมึงอะน้องนี่เป็นพนักงานต้อนรับของทางร้านนะคะชื่อน้องฟักทองต้องให้น้องแบบ approve กินก่อนถึงจะเข้าร้านได้
ตัดหน้ามาปะเนี่ย
<laughs> ใช่
อื้อหือเกาหลีแล้ว
ใช่ แน่นอน โอ้โห
ของวิญญาณผม
ตอนนี้เป็นแค่คนเลี้ยงหมาตอนนี้เราอยู่ที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญ6 แยก 3นะคะกับร้าน 8 Bean Hot Pot ค่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะร้านคือตรงนี้ที่เพชรนั่งอยู่เลยพร้อมกับน้องฟักทองนะคะร้านเป็นร้านเล็กๆก็คือเจ้าของเขาทำเองไม่ได้มีสาขาอะไรเลยนะคะเรียกได้ว่า local สุดๆค่ะที่นี่ ทุกคนดูเวลาเปิดเขาอะเพราะว่า 8 Bean ป่ะเขาต้องเปิด 4:08 ถึง
อ่า
สี่ทุ่ม 38
เวลายังมงคล
เวลายังมงคลเลข8คือ infinity นะคะดีค่ะตลอดไปค่ะ
ขายดิบขายดีตลอดไป
ขายดีขายดีตลอดไปใช่ ระหว่างที่รอทุกคนมานะคะจะให้ดูเมนูที่นี่เมนูคือเยอะมากมีทั้งภาษาไทย แล้วก็ภาษาจีนและเป็นภาษาไทยที่เป็นภาษาไทยจริงๆที่ไม่ใช่ภาษาไทยที่เก็ตไหม Google Translate ร้านจีนอะอารมณ์แบบว่าอาหารเหนือความคาดหมายอะไรอย่างนั้นอะ
อืม อืม ไหนสั่งอาหารภาษาจีนหน่อยสิ
ชิงเว่นชิงเว่น <laughs> ปูตือเต้า <laughs> อาหารที่นี่นะคะอ๋อเขาจะมีสัญลักษณ์บอกด้วยทุกคนถ้าสามเหลี่ยมมันจะคือคนไทยชอบสั่งถ้าดาวจะคือคนจีนชอบสั่งเหมือนถ้าเราอยากลองอะไรที่คนจีนชอบก็เลือกที่มันเป็นดาวได้นะทุกคน
อืมกิมมิกกิมมิก
กิมมิกมีกิมมิกก็คือที่นี่เป็น à la carte ไม่ใช่บุฟเฟ่นะคะเขาก็จะมีเลือกหม้อเล็กหม้อใหญ่นะคะมีทั้งหมด4ซุปซุปหม่าล่าซุปเผ็ดซุปมะเขือเทศแล้วก็ซุปต้มยำค่ะหม้อเล็ก188 บาทหม้อใหญ่288 บาทน้ำจิ้มคิดคนละ40 บาทก็คือ วันนี้จะมาดูดีกว่าว่าปรุงน้ำจิ้มกันยังไงแต่ละคน
เออ
เพราะฉันก็จะแบบพี่ๆทำให้หน่อยค่ะรู้สึกว่าทำเองไม่เคยอร่อยเลยอะ
ทำเออ
ใครมีสูตรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะไว้จะไปลองเพราะว่าทำเองทีไรคือพังทุกที คือที่นี่นะคะเขาก็จะเหมือนแบ่งเป็นห้อง แบบมันจะมีเป็นห้องส่วนตัวอย่างนี้ด้วยก็คือเลือกได้หรือว่าจะเป็นห้องรวมก็มีข้างล่างนะคะเหมือนคือมันก็คือเหมือนบ้านอะแล้วก็เป็นห้องห้องแล้วก็แบบแบ่งเป็นร้านอาหาร เอาอะไรบ้างดีอะอายเยอะไปหมดเลย
เอาหม้อใหญ่คือหม่าล่ายืนหนึ่งอยู่แล้วซุปอะมะเขือเทศก็ได้ต้องเอาเส้นมันเทศอะเส้นมันเทศ
เขามีผ้ากันเปื้อนให้ด้วยนะคะ ค่ะ egg beans ค่ะ เดี๋ยวเอาไม้ขึ้นมาก่อน ไม้ควรจะหนีบอย่างนี้เนาะหรือเปล่าวะ
เหน็บเสื้อไหมอะมันร้อน
เดี๋ยวเสื้อข้างบนใช่ไหมโอเค อ่ะเว้ยแต่ว่าหัวมันก็จะ
อย่าให้หัวมันทิ่มดิ
ใช่หัวมันทิ่มลง
พี่ก็เหน็บข้างเอออย่างนั้นแหละ
อย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ
หรือว่านี่ตรงช่องกระดุม
ตรงนี้เนาะช่องเดิมสรุปยังอยู่ที่เดิม อ่ะโอเค อันนี้เป็นโซน station น้ำจิ้มนะคะก็เครื่องปรุงพร้อม แต่สรุปไม่มีใครยอมทำเองเลยเพราะว่าทำทีไรพังทุกทีซึ่งจริงๆเขามีสูตรไว้ให้ตรงนี้นะคะว่า น้ำจิ้ม1กับน้ำจิ้ม2อยากได้จีนหรือไทยก็คือปรุงตามได้แต่ไม่เป็นไรเราแจ้งเขาปรุงให้ เพื่อความปลอดภัย น้ำซุปมาแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมีเป็นมะเขือเทศแล้วก็หม่าล่า
หอมมาก
พริกเม็ดใหญ่มากเลยอะ
เม็ดหม่าล่าอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องถึงกับตกเลยนะคะ
แม่
วันนี้นะคะก็จะให้ฝนแล้วก็พลอยแล้วก็ทับทิมเนี่ยเป็นคนรีวิวเพราะว่า3คนนี้คือตัวแม่ตัวมารดาแห่งวงการหม่าล่า
ไม่มีลูกก็เป็นมารดาได้
เออใช่พวกเธอนี่คือเจ้าแม่หม่าล่าจริงๆ และนี่ก็คือเพชชี่และหม่าล่าของเขานะคะก็เราก็ตอนนี้สั่งมารอบแรกก่อนยังไม่ได้แบบจัดเต็มอะไรมากนะคะก็จะมีพวกหมูสไลซ์หมูสามชั้นมีไส้เป็ดลูกชิ้นเต้าหู้ผักโอ้สั่งผักมาน้อยเกินไปว่ะทำไมไม่มีผักเลยวะฟองเต้าหู้นะคะเผือกต่างๆ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยพี่เขาปรุงมาให้เลยซึ่งทุกคนคิดว่ามันดีที่สุดแล้วแหละอย่าทำเองนะแบบว่าไม่แนะนำมีใครอยากทำเองไหมน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมีกี่สูตรนะ
นั่นแหละ น้ำจิ้มมี2สูตรนะคะไทยกับจีนพี่เขาปรุงมาให้เลยสูตรพี่ผู้ชายกับสูตรพี่ผู้หญิงโอเคไม่เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมค่ะ <laughs> อายบอกว่าไม่ได้อายยังถ่ายอยู่
เสร็จแล้วเอาเลย
ทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวข้าวผัดหมูแฮมกันนะคะ เพราะว่าทับทิมเจอเพื่อนแล้วเขาก็บอกว่าให้สั่ง <laughs> เราสั่งตามเขานะคะ ข้าวดู เม็ดร่วนสวยงามมากเหมือนแบบอารมณ์แบบเชฟชาวจีนที่มีความสามารถในการเล่นไฟกับกระทะทับทิมบอกว่ามึงเวอร์จังเลยมึงเวอร์รีบกินสักทีใช่ไหมมันเป็นกุนเชียงทุกคนเนี่ยดูดิมันเป็นกุนเชียงชิมข้าวผัดก่อน
นี่ เอาตะแกรงกระชอน
มันคือรสชาติข้าวผัดในวัยเด็กเหมือนที่อายบอกจริงๆกินง่ายๆนะคะ อันเดียวไม่พอแน่เลยอ่ะอร่อยอ่ะ
เออเราว่าอร่อยนะ สั่งมาใหม่ค่ะ
เขาแนะนำไส้พะโล้ด้วยเดี๋ยวใส่ไส้ลงไปเลยบอกว่าไส้พะโล้ที่นี่คือเด็ดนะคะ
ที่เหลือคือควานหาในหม้อ
ของเต้าชู่ใช่เพราะว่าก็คือโยนทุกอย่างลงไปถ้าอะไรลอยก็คือกิน
ควานหาเอา เราจะรู้ได้ไงว่าสุกไม่สุกวะเนี่ย
เออใช้ใจ
อันเนี้ย
20 นาที
ใช้เซนส์
search เลย
โรงพยาบาลอ่ะ
ฉันก็นึกว่า search ว่าแบบกี่นาทีหรืออะไรอย่างนี้
นึกว่า search เลยเออว่า ก็สุกเออ ไม่ห่วงพี่เลยนะแบบไปลง
ให้มันตายไปเลยอย่างนี้
ไม่ก็นี่ไงห่วงไงก็เลยจะหาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
แกงปลายเหตุ
แต่ละคน
เขามีน้ำจิ้มแห้งด้วยนะคะ
ไม่ใช่ตรงมัน
น่าจะเผ็ดเนี่ยน่าจะเป็นผงหม่าล่าหรือเปล่าว่าน้ำจิ้มแห้ง
ข้าวผัดหมูเค็ม อร่อยจริงว่ะ
เป็นไงร้านนี้ใช้ได้ไหมคะทุกคน
สุดๆค่ะ
แกงหม่าล่า
เหมือนมากินข้าวครอบครัวจีนเลยอะ
จริงเหมือนตอนนี้เหมือนแบบว่ากินข้าวตักจริง
ตระกูลเฉินอะไรอย่างเงี้ย
ไส้นี้ใส่นานยัง
จริงค่ะ
นอนเนาะ
น่าจะได้เนาะ
เราว่าไส้มันต้มมาอยู่แล้วถ้าไส้พะโล้อะแค่ให้มันแบบร้อนๆหน่อยอะ
ฮะ น้ำต้มเหรอเนี่ยไม่ใช่
อันนี้ไส้เป็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอันนะ
อ๋อ
คนละอันคนละอันใจเย็นๆใจเย็นๆอันนั้นไส้เป็ดอันนี้ไส้
ไส้เป็ด
นาย
หมู
นายฝนคือแบบ
ผลเกือบแล้ว
เหรอ
ไอ้ฝนน้ำจะได้บอกว่า
ฟังแบบ
มันต้มมา
มา
ไม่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 
แล้ว
ตอนไหน
ยังจ้ะยังจ้ะยังจ้ะ
แดงขนาดนี้
เออ
ยังจ้ะยังจ้ะ
เออน้ำจิ้มแห้งอร่อยอ่ะ มีความเค็ม
จริงถูกใจน้ำจิ้มแห้ง เป็นไงบ้างคะหลังจากที่กินมาพอได้ไหมคะร้านนี้
ได้อร่อย
ๆอร่อยอร่อย
อร่อยเลย
อร่อย
มาก
ใช่ไหม
ชอบน้ำจิ้มมันอ่ะ
ใช่น้ำจิ้มเขาไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
อืมนัวเนาะ
เออ
ที่อื่นมันเป็นถั่วอะไรนะน้ำจิ้มถั่ว
ถั่ว
ถั่วเก๊
แล้วหม่าล่าที่นี่ต่างจากที่อื่นไหม
มันมีความเข้มข้นแบบและกลิ่นแบบกลิ่นมันแบบเป็นเอกลักษณ์เขามากอ่ะ
ใช่คือ อยากจะให้ดูน้ำว่าแบบมัน
อ่ะโชว์
เป็นแบบมันเป็นเหมือนน้ำตุ๋นๆน่ะมันไม่ใช่หม่าล่าที่แบบตามร้านที่มันเป็นเชนทั่วไปเห็นปะ
อืม
มันจะใสอ่ะอันนี้มันจะแบบมีความหนืดๆอะไรเงี้ย
มัน โอเค เหมือนน่าจะเป็นสูตรของที่นี่เพราะดูขนาดพริกแล้วก็ไอ้ขนาดเม็ดหม่าล่ามัน
อืม
ไม่เหมือนที่อื่นเนอะ
จัดเต็ม
จัดจ้านมาก
จริง รู้สึกว่าตอนนี้กินมามันเป็นความชาที่ดี คือมันไม่ได้ชาแบบ
ส่วนที่เราใส่กันไป
ชา รู้สึกมันเป็นการชาครึ่งลิ้นข้างหน้ามันไม่ได้ชาไปถึงข้างหลัง
นี่ไง
แล้วก็รู้สึกว่ายังกินต่อได้เรื่อยๆอะ
เฮ้ยมันจริงเว้ยมันชาแค่ตรงนี้
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เว้ย
ใช่ มันชาแค่ข้าง
ชาแค่ปลายลิ้น
ใช่งง
หน้าจริง มันไม่ได้เป็นหม่าล่าที่รู้สึกว่าฉันแบบไม่อยากกินต่อแล้วอร่อยอร่อย แต่น้ำจิ้มแห้งนี่มันจะชาๆเนอะใช่ไหม
เออแล้วจิ้มไปเยอะเลยตะเกีย
มันเหมือนน่าจะเป็นผงหม่าล่าอร่อยโว้ย อร่อย อร่อยบรรยากาศก็ใช่รสชาติก็ดี
โอ้นี่ไง
กุ้งอร่อยมากเลย
อืมกุ้งอร่อยมาก สั่งเพิ่มมาละ
โอเค ดีมาก
เททำดีทำดี
เส้นอร่อยมากเลย
อืม
หนึบ
ไม่เห็นเลย
เส้นมันเป็นแบบ มันเหมือนเส้นมันเทศใหญ่อะบางร้านมันจะเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งอันนี้รู้สึกโอ้โหหนึบอร่อยมากหนึบ
กัดเป็นหนึบเลย
เออเหมือนปกติอะเส้นเขาสอยเขาเรียก
มาก เล็ก
มันจะสอยสอยไหนอ่ะ
ซอย ซอยมาแบบเล็กๆปะ
อร่อยอร่อย อร่อยประทับใจ
อันเนี้ยเหรอลูกชิ้นกุ้ง
กลับมาแล้วค่ะ รอบสองรอบสอง
อุ๊ย
มาเดี๋ยวเราจะเคลียร์จานที่ไม่ใช้ออก
เย่
ได้ค่ะอันนี้ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยสองชิ้นลงไปเลยของเราอยู่นี่เราลงไปแล้ววางคอยยิงให้เราหน่อยได้ปะทุกคนต้องดูแลของตัวเองนะเพราะมันไม่รู้จริงๆว่าของใคร
ก็ไกลๆอะ
เห็นแต่หัว
เห็นแต่หัวใช่ไหม
มันเห็น ขอบนี่ไหม
ได้แค่นี้เหมือนเราต้องมายืนบรรยายให้ทุกคนกิน ทุกคนชอบอะไรที่สุดตอนนี้
กุ้งปั่น
กุ้งกุ้งเออ
โอ้กุ้งชนะ
กับเส้นมัน
เส้นมัน
เส้นมันเทศ
ไส้ไส้
ฟองเต้าหู้
ไส้จริง
ชอบทุกอย่างเลยค่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มอร่อย
ข้าวเพื่อง
ข้าวผัดข้าวผัด
มากน้ำจิ้ม
ข้าวผัด
ข้าวผั
ข้าวผัดด้วย
ดหมูแฮมนี้ห้ามพลาดนะคะ คือเรารู้สึกว่าร้านนี้แบบคุณภาพของอันเนื้อหรือว่าผักหรืออะไรต่างๆอ่ะวัตถุดิบมันดีอร่อย กินแล้วก็รู้สึกว่า มันดีอะ feel ได้เลยเนอะแบบหม่าล่าน้ำซุปต่างๆแบบดีแล้วชอบความเป็นห้อง private แบบนี้นะ จะเมาส์อะไรกันก็คือทุกอย่างจบในห้องนี้ค่ะไม่ต้องห่วง
ไม่แน่ถ้าเมาดังเกินก็อาจจะไม่จบ
<laughs> อาจจะมีนาตาชาอยู่ห้องข้างๆนะเนี่ยตามโรงตามโรงตามรู
คงไปเก็บเสียง
<laughs>
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
เย
เย้ทุกค้นมือนี้น้องฟักทองเขาเลี้ยงเรา อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเขาอ่ะ
ขอบ มันมือนี้ฟักทองเลี้ยงต้องขอบคุณฟักทองแล้วก็คุณพี่มากเลยนะคะที่เลี้ยง โอ้ยพูดไม่ออกเลย
อ่ะทุกคนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริง
กราบงามๆกราบงาม
อร่อยทุกคนมาอุดหนุน
ชอบซุปอะไรกันมากกว่าคะ
หม่าล่า
ๆมาล่าแต่ว่าฝนรู้สึกว่ากินไปก็กินมะเขือเทศก็อร่อยเหมือนแบบพอมาแล้วมันเผ็ดแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นกินนี้บ้างสลับกันไปอ่ะ
จริงจริงจริง
เออได้อยู่คน
ฟักทองนี้ก็เหมือนเก่งๆอยู่นะตอนนี้ <laughs> แต่ยังไม่ปล่อย
โอ้ยดูน้องมือสั่นนะ
โอ้ขอโทษ
กลัวกลัวกลัวอาจจะไม่ชินที่แบบ
ขอโทษลูกขอโทษลูกไปแล้วไปแล้วบอกว่าไอ้
มีคนอุ้ม ไปแล้ว
คือร้านเนี้ยแบบที่เราตั้งใจมาถ่ายเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นร้านที่แบบเขาตั้งใจทำจริงๆแล้วก็เหมือนมาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นครั้งที่2หรือ3ที่เพชรมาเนี่ยแหละจากคนที่แบบอันเนี้ยขอเป็นคนที่รีวิวในฝั่งคนที่เฉยๆกับหมาล่าแต่ยังรู้สึกว่าร้านนี้อร่อยแล้วแบบมันกินได้เรื่อยๆความชามันไม่ได้ชาจนแบบมันไปต่อไม่ได้อะคือมันชาปลายๆลิ้นอะแล้วก็ซุปอีกอันนึงพอเราสั่ง2ซุปมันก็เหมือนมาตัดรสชาติ
อืม
ทำให้กินต่อได้เรื่อยๆแล้วทีนี้เหมือนตัวน้ำจิ้มหรือทุกอย่างมันดีหมดเลยอะหมูสไลด์คือมันไม่ใช่วิญญาณหมูอะมันเป็นหมูที่มีความหนากำลังดีแล้วพอเราจุ่มจุ่มจุ่มไปกินมันก็เฮ้ยอร่อยอะส่วนราคาเดี๋ยวแปะไว้ให้มันจะมีเป็นใบราคาอยู่ก็จริงๆราคาคือเพชรจำได้ว่าเท่าที่เพชรกินรอบนี้ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่เลี้ยงคือต่อหัวมันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะแล้วก็อิ่มมากเนอะ
มาก
อิ่มมากจริงๆคือน้ำจิ้มอย่างเงี้ยเขาคิดหัวละ40แต่ว่าก็คือไม่ได้
ใช่
บวกเพิ่มอะไรแล้วก็เติมได้ตลอดร้านนะคะ 8 Bean Hot Pot ก็จะอยู่ที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญซอย6แยก3ก็คืออยู่ในซอยดงที่มันเป็นดงคนจีนอะที่เหมือนแม่งไม่ใช่เมืองไทยแล้วอะตอนเนี้ยแต่ว่าร้านนี้ก็คือมันไม่ได้อยู่ในเส้นหลักอะมันจะต้องเข้าซอยมาอีกนิดนึงมีความลึกลับนิดนึงถ้าใครมาไหว้พระพิฆเนศตรงนี้ก็คือแวะมากินได้แล้วก็เปิดทุกวัน4โมงเย็นถึง4ทุ่มมาได้เลยจองมาก่อนก็ดีร้านไม่ได้ใหญ่มากคิดว่าคนที่มาอย่างเมื่อกี้ทับทิมก็เจอเพื่อนอะก็จะเป็นเหมือนลูกค้าประจำที่แวะเวียนกลับมาเรื่อยๆซ้ำแล้วซ้ำอีกคือมันก็เป็นร้านที่เพชรบอกต่อเรื่อยๆนะร้านเนี้ยรู้สึกว่ามันต้องมาที่เนี่ยมันไม่ได้มีสาขาอะไรแบบออเทนติกตรงที่นี่ค่ะ
อืมเป็นร้านดีบอกต่อ
เป็นร้านดีบอกต่อใช่ค่ะ
นี่สัมภาษณ์ผลกับพลอยเพราะว่าเขาชอบกินหม่าล่าไงวันนี้แบบว่า
เออยังไง
อะไรบ้าง
แก๊งหม่าล่า
อร่อยอย่างตัวน้ำ <coughs> อย่างตัวน้ำจิ้มอ่ะที่อื่นเขาไม่มีแบบเนี้ยไอ้ที่เป็นน้ำจิ้มแห้งอ่ะใช่แล้วคือที่อื่นเขาจะเป็นซอสถั่วอย่างเนี้ยไม่มีแต่ว่าเขาอะปรุงมาเป็นเหมือนสูตรของที่ทางร้านเขาอะซึ่งมันอร่อยมันกินกับซุปหม่าล่าเขาอะเข้ากันใช่
จิ้มแห้งใช่ไหม เข้ากันใช่
ดี
เหมือนกัน
เลยใช่
เหมือนกันฝนก็ชอบน้ำจิ้มแห้งอันเนี้ย
อืม
แล้วผมมันออกเค็มๆมาสำหรับฝนฝนรู้สึกว่า
มันนัวดี
กินแล้วมันนัวเหมือนกิน
เหมือนกินผงชูรส
ใช่สรุปว่าเอาเออแต่มันอร่อย
ผงชูรสจิ้มหมูหมูจิ้มผงชูรส
เออเออใช่ใช่มันแปลกใหม่
แปลกใหม่แปลกใหม่
นั่นแหละบางทีเราก็ต้องการผงอะไรแบบนี้บ้างผงวิเศษ
ไม่เคยกิน
อ่ะสาวๆกราบงามๆอีกหนึ่งรอบสำหรับมื้อนี
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบ้คุณนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะคลิปหน้าจะพาไปไหนก็เจอกันค่ะ
อย่าลืมฝากดู
อย่าลืมฝากดูมี end screen ด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปแนะนำทุกคนก็กดดูต่อได้เลยถ้ายังไม่ไปไหนค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย